นะดูสิ ถ้าไม่สวยขายไม่หมดนะน่ะจะหมดแล้วเนี่ย
ร้านเดอะบีชอะนะ
อันนี้ก็คือไหลบัวกุ้งสุกไม่ถั่วไม่หวานใส่ปลาร้า ครับผม ไม่ถั่วไม่หวาน
เขาไปนั่งอยู่ตรงไอ้เนี่ยร้านเดอะบีชอะ เขาบอกว่าตรงนั้นมันไม่มีที่จอดรถอะเจ๊เอ๋อะ เขาบอกเขายืนรอมึงอยู่อะ
อืม ไม่หวาน
เลยโรงแรมไปหน่อยนึงอะร้านตรงโค้งอะก่อนถึงโค้งอะ เหรอ เออเออเดี๋ยวกูไปละ เขาบอกว่าตรงนั้นมันไม่มีที่จอด เขาหาที่จอดหลายที่แล้ว
เอาตำปูปลาร้าค่ะ
สวัสดีค่ะปูปลาร้าอีก3 คิวรอได้ไหมคะเอ่ย
ได้ค่ะ
เผ็ดป่ะจ้า
เออเดี๋ยวไปรับเด็กไปตรงนู้นนั่นแหละเดี๋ยวกู
เอา กลางๆค่ะ
โอเค
ไปถึง
ครับ
ค่ะคิวที่ไหนพ่อ
ก่อนก็ได้
หมายเลข8ครับ
หมายเลข8ค่ะตอนนี้กำลังจะตามคิวที่5ค่ะ
เลข8ใช่ไหมคะ
ใช่ครับสวัสดีครับผม
ใช่ค่ะอีก3 คิวครับ พ่อมีเมจิกไหม สีมันต่างกันไหมอะ <laughs> สาม
พริกก็น่าจะต่างอยู่นะ ใช่ไหมอันนี้รสจัดใช่ไหม
แม่ค้าดูแม่ค้าดูอันนั้นน่าจะนัวเลยนะ
ใช่ไหมอันนี้รสจัดใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้พริกลอยเนี่ย
ไม่ถั่ว
ใส่รวมกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
170 บาท
ให้พี่หวานชิมเผ็ดจะไม่เผ็ด
เท่าไหร่นะ
170 50 50แล้วก็70
ได้
กำลังจะตำค่ะพ่อค้า
วัก
ครับ
ขออนุญาตค่ะ
ครับ
ตำก่อนเลยค่ะ
โคตรไข่เค็ม3 เม็ดกับยอปูปลาร้าเผ็ดนี่
ขาดสาม
มีครับ
สาม ร้าน
ครับผม
เขานั่งอยู่ที่นึงก็จะไปอีกที่
พอดีแล้วทำไมเราเยอะ
เขาไปนั่งอีกที่นึงไอ้ปลากับไอ้หนูก็พาลูกๆไปเล่นน้ำ
เอาปลาอีกจะคิว
ครับของคุณแม่ก็คือปลากรอบ
ใครอ่ะ
อีก
ไม่ใส่อะไร
อีก 2 คิวครับ ผมเพิ่งทำคิวแรกครับ แป๊บหนึ่งครับผม
เพิ่งทำของเสร็จ
อ่า ปูม้าไม่ถั่วเสียปลาร้าจัดจ้าน ไม่ถั่วใส่ปลาร้า
กินกับหมูว่าด้าน หมูว่าด้านหน้าแบบนี้ โอ้โห โคตรมันเลย
สวัสดีครับ ปูปลาร้าครับผม
จ้ากี่คิวจ้าสวัสดีครับ
ครับผม ผมกินด้วยหมายเลข9ครับตอนนี้ตามหมายเลข5อยู่
วันนี้ไม่เอาขนมจีน
โอเคไม่เอากินเลยครับ
ใส่โคตรไข่เค็ม
แม่สั่งอะไรบ้าง
ดูไหมคะดองเองนะคะ จัดเล็บจัดเลิบเรียบร้อย ดองใส่น้ำปลาทิพรส
ปูม้าสดนะ ปูม้าไม่ได้ดองนะ
ซื้อมาขัดเองแต่ปูม้าเป็นม้าสดไม่ใช่ฟิต โคตรไข่เค็ม3 เม็ด
อันนี้คือไม่ถั่ว อันนี้ไม่ถั่ว ไปก็คือปูม้าอีกหนึ่งถุงใส่ได้ปกติ ครับผมกำลังจะถึงคิวครับแป๊บนึงครับผม
จักบาทเดี๋ยวป้าจะสแกน
ประมาณ70 บาทครับ
70บ่
ครับผม
ตรงนั้นมันบ่สแกนตรงนั้นบ่
สแกนใช่นี่ครับนี่ครับ
โอ้ยตายแล้ว
ครับ
ร้านน่ะ <laughs> อยู่ตาตาเรียกว่าเห็น70 บาท
ครับผม
คิวยาวไหมจ๊ะ
170เอ้ย
อ่า
140ค่ะ 72เมนู
ส้มตำอ่า
หมูยอ70ข้าวไข่เค็ม70
เดี๋ยวสามถุงไหมนะ
140 ค่ะ
ไม่ใช่
สอง
สองเหรอโอเค
แล้วก็พวกไข่เค็มเผ็ดน้อย
ส้มตำอีกประมาณ 3 คิวครับ
เดี๋ยวเอาให้ค่ะ
น้องไปแล้ว
ครับผม
ถ้วยนะคะ
พี่เอาตำไหลบัวหมูยอปูปลาร้าจ้ะ
ได้ค่ะ
ไหลบัวหมูยอปูปลาร้า
เผ็ดกลางๆ
ครับผม
เดี๋ยวพี่มาเอาจ้ะ
ได้ครับ
พี่คิวที่สี่
หมายเลข 10นะครับจำหมายเลขไว้นะครับ
หมายเลขอะไรนะ
หมายเลข10ครับ
10นะคะโอเค
ไหลหมูยอเผ็ดปานกลางครับผมจ้ะตอนนี้กำลังจะตำหมายเลข7ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ นัวจ้า
อันนี้ครับผมอันนี้ใส่ถั่วได้ปกติ
ใช่
โคตรไข่เค็มเผ็ดน้อย
แต่ก็ไม่ของคุณแม่กำลังจะต่อจากคิวนี้ครับครับผม อันนี้ปูม้า
น้อยใช่ไหมคะ
โอเคครับ
เสร็จแล้วแปะ
ครับ กุ้งสุกปูปลาร้าหนึ่งไหลบัวกุ้งสุกหนึ่งเผ็ดไหมครับ
สุกหรือสดนะ
ปูปลาร้าหนึ่ง
โอเคไหลกุ้งสุก
แล้วก็ไหลกุ้งสุก
ปูปลาร้า
เผ็ดปานกลางโอเคครับผมหมายเลข11กับ12ครับตอนนี้ตามหมายเลข7อยู่ครับ
เจ็ดอยู่ค่ะ
ครับผม
เอาส้มตำไทย
ตำ ตำอะไรนะครับ
ตำอะไรนะคะ
ตำไทย
ตำไทย
อี
เม็ดเดียว
ก 5 คิวรอได้เนาะ
ใส่ปูดำไหมครับ จ้ะใส่ปูดำ
ใส่ปูไหม
เดียวไม่ใส่
ปูดำไหมครับ ไม่ใส่ปูดำ
ใส่ไม่ปูหนึ่งเม็ด
แล้วก็แคบหมูสอง
ได้ครับ
โอเคค่ะ
ไทยไม่ปูพริก1เม็ดแคบ 2 ครับ
โอ้แค่สอง
อันนี้คือ
โอเค
3ถุง
คิวที่13ค่ะตรงนี้หนึ่งตาม7ค่ะ
อันนี้ ไม่ถั่ว โอเค อันนี้3ถุงเรียบร้อยต่อไปของคุณแม่ครับผม ของคุณแม่
เอาไม่ถึงที่แม่อยู่หรอก
อะไรนะครับ
นึกว่ามันอันนี้
อันนี้ปูม้าแม่ครับผม ของแม่เผ็ดหน่อยนะครับ
ดีใจไหม
แป๊บหนึ่งครับผม
เผ็ดนัวใส่ปลากรอบใส่ถั่วลิสง
เผ็ดนัว ครับ เผ็ดนัวปกติเลย
ปลาร้า
โอเค
ใจห้อนไม่ได้กินดอกลานนี่หลาย
แม่เนาะ
อีหลีแต่ใจห้อนไม่ได้
ต้องใจเย็นๆ
ถ้ารีบๆนี่เดินผ่านเลยก็ต้องแวะ
ใจเย็นๆเหมือนน้ำต้มผัก
ถ้า เรารีบๆเนี่ยเราไม่ต้องแวะ
สวัสดีครับ สั่งมาแล้วหรือเปล่าครับ
สั่งมาแล้วนะโอ้ย
เอายำปูม้า
ครับ หา
ปลาร้าได้นะคะ
ปลาร้า
เผ็ดหวานน้อยเผ็ด
เผ็ด หวานน้อยโอเคครับ
เผ็ดหวานน้อย
แล้วก็ไม่ถั่ว
ไม่ถั่วโอเค ครับผม
ก็แยกน้ำด้วย
แยกน้ำได้ครับได้ครับ
ลืมแยกน้ำ
แยกโอเคครับผม
แล้วก็เอา ส้มตำ
ครับ
ปูปลาร้าหอยดอง
ปูปลาร้าหอยดอง
หนึ่ง
หอยดองนี่เผ็ดไหมครับ
ปกตินะ
หอยดองเผ็ดปานกลางพอ
แยกไหมลูกไม่แยกหรอ ไข่ดองไม่แยกใช่ไหม
หอยดองไม่แยกโอเคครับ นัว
นัวเด้บ่มันเค็มเด้
จ้า
นัวเด้บ่เดี๋ยวเค็ม
ไม่ได้เค็มนะแม่เนาะ
เออเอานัวนะไม่ได้เค็มนะ
อย่าตีโจทย์ผิดนะลูก
ได้ครับ
ใกล้ๆกันเด้
มันแยกกันยากอยู่นะพ่อค้าน่ะแม่ ส่วนใหญ่ไม่จะเลยไปนัว
เลยไปเค็มสิ ใจเย็น
ไม่ขาดใจห่อนเนาะ
สวัสดีครับ
ปูปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้า
เปรี้ยวเค็มแยกน้ำ
เปรี้ยวเค็มแยกน้ำ
อ๋อเมื่อกี้จดหรือยัง
หมายเลข15เลยนะ
15เลยนะกำลังจะตาม8
ไหวไหม
ลูกค้ารอได้ไหม
ประมาณ7คิวครับผม
ยังไม่สั่งเนาะ
ได้ครับยังไม่จดครับ
ยังไม่จดหรือยังไม่สั่ง
ยังไม่จด
แล้วทำอะไรนะ
เพราะสั่งแล้วแต่ว่ามันหลายคิวเลยไม่รอ
ไม่ใช่คือไม่เอาใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่เอา
โอเค นี่ก็เอาแล้วยัง
คุณแม่ได้แล้วครับผม นั่นนี่ก็มาทะเล3ถุงไงก็เลยช้าหน่อยครับ ครับ ขอบคุณครับ
อีก7 คิวเลยนะคะ
7คิวเลยนะใช่ครับ
ใช้แล้วค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับผม